กับสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมอธิพัฒน์วรางคณันนะครับ ก็ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำการศึกษาโดยใช้เครื่องมือไม่เรียกว่าเครื่องมือเนาะเป็น framework เอส อาร์ โอ ไอ นะครับในการประเมินผลโครงการนะครับ มี report นะครับเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับภาษาภาษาไทยด้านหน้า ภาษาอังกฤษด้านหลัง ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ หลังจากประชุมเสร็จแล้ว หรือว่าตอนนี้ก็ได้นะครับ ยกมือเดี๋ยวน้องจะเอาเดินเอาไปให้นะครับ มีประมาณสิบก๊อปปี้นะครับ ก็ เหลือนี่อีกเล่มนะครับ ถ้าสนใจ ครับก่อนอื่นผมก็ขอเล่าเรื่องนิดนึงนะครับว่าประวัติ ของผม เป็นเดี๋ยวกันนะ โอเคนะครับ ก็คือตอนนี้ผมทำ หน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับให้กับ กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติในเรื่องเกี่ยวกับภาคีแล้วก็ การระดมทุนนะครับ แล้วก็เป็น ที่ปรึกษาให้กับยูนิเซฟด้วยนะครับ ดูดูเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเรื่อง เอส แอล ไอ เนี่ยครับสำหรับโครงการลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลเด็กที่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ ว่าบริษัทที่เขาลงทุนในเรื่องนี้เขามีผลตอบแทนจากการลงทุนเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผลโดยใช้ เอส แอล ไอ เนี่ยในการดูว่า ผลโครงการ ที่ ภาคีต่างๆเขาทำงานเนี่ยแล้วแล้วเกิดประโยชน์ยังไง แล้วก็ได้ ใช้เครื่องใช้ framework เนี่ยมันทำให้ แตกต่างจากสิ่งที่ทำกันอยู่ก่อนหน้านี้ยังไงนะครับ ก็คือ เราจะดูว่าการที่รัฐบาลไทยหรือว่าการที่หน่วยงานต่างๆ เขาจะลงทุนต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขา ประเมินโดยใช้แบบประเมินปกติใช่ไหมครับจะไม่มีการวัดเป็นค่าเงินอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้เขา เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัด เขาจะต้อง เลือก priority หรือว่าเลือกโครงการหรือว่าเลือกการลงทุนที่มันมันน่าสนใจหรือว่ามัน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน หรือเป็นที่ประจักษ์ว่าโครงการ นั้นนั้นคุ้มค่าต่อการลงทุน หรือว่ามีสามารถ เลือก priority ได้นะครับ ก็คือเขาต้องการที่จะลงทุนน้อยลง แต่ว่าให้ได้ผลลัพธ์หรือว่าให้ได้ impact ที่มากขึ้นนะครับ หรือว่า invest less แล้วก็ให้ได้ impact more นะครับ ก็ agenda วันนี้ผมก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมถึงใช้ framework เอส แอล ไอ ในการประเมินในครั้งนี้ แล้วก็ดูว่าโครงการความร่วมมือใต้ๆแล้วก็ไตรภาคีเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็ใช้ framework ของ เอส แอล ไอ ในการจับ ในการประเมินได้ยังไง แล้วก็เป็นผลสรุปนะครับ เริ่มต้นก็คือในปกติเนี่ยฮะเวลาโครงการที่รัฐบาลดำเนินงาน หรือว่าองค์การระหว่างประเทศเขาทำงานเนี่ยครับการวัดผลเนี่ยเขาก็จะดูว่าโครงการเหล่านั้นนะมีความยั่งยืนหรือเปล่ามี effectiveness หรือว่ามีความเกี่ยวข้องมีความมีประสิทธิภาพในโครงการหรือเปล่านะครับ ก็จะดูประเด็นเหล่านี้เป็นหลัก ซึ่ง มันค่อนข้างเป็น qualitative นะครับแบบประเมินโดยใช้ รีวิวจาก desk review หรือว่าการสัมภาษณ์ก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันจะออกมาเป็นการประเมินโดยใช้ ตัวหนังสือซึ่งพอ การที่จะไปเล่าเรื่องหรือว่าการที่จะไปนำเสนอให้กับ donor หรือว่าคนที่จะลงทุนเนี่ยก็มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะน่าเบื่อหรือว่าค่อนข้างที่จะ traditional ไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทีเนี้ยโครงการต่างๆเนี่ยเนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดการที่จะไป defend หรือว่าการจะที่จะไปแสดงให้เห็นว่าโครงการที่เราทำอยู่เนี้ยมันให้ผลที่ดีการทำการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเออการใช้ framework ของ เอส อาร์ โอ ไอ มันจับเนี่ยก็จะทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็พยายามหาว่าเออเราจะจะทำการประเมินยังไง หรือว่าการจะนำเสนอโครงการยังไง เพื่อให้เป็นที่น่าสนใจในการที่จะ present หรือว่าเล่าเรื่องราว ก็เลยใช้เครื่องมือใน เอส อาร์ โอ ไอ เนี่ยมาจับ คือผมก็เหมือนเป็นน้องใหม่นะครับในวงการ ซึ่ง เอส อาร์ โอ ไอ ครั้งแรกที่ผมใช้เนี่ยก็คือตอนที่เรียน เอ็ม บี เอ อยู่ใช้มาเหมือนกับประเมินโครงการก่อนที่จะทำโครง develop project เกี่ยวกับเรื่อง solar cell นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือมีความเข้าใจแล้วก็ไปเป็นสมาชิกของ Social Value International ก็ศึกษาเครื่องมือต่างๆในในในที่อยู่ใน network นะครับ ก็จากนั้นก็ อ่าน report ต่างๆ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นการประเมินครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสร่วม เข้าร่วมอบรมกับทาง Social Value Thailand กับ Social Value International ในหลักสูตร Accredited เอส อาร์ โอ ไอ Practitioner นะครับ ซึ่งก็ จบไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการมากๆครับ อันนี้ก็ โครงการ South South และ Triangular Cooperation เนี่ยมัน เป็นโครงการ South South หรือว่าความร่วมมือใต้ๆระหว่างรัฐบาลไทยแล้วก็ UNFPA นะครับในการที่จะนำองค์ความรู้หรือว่าประสบการณ์ หรือว่า ความเชี่ยวชาญที่ประเทศไทยมีเนี่ยนะไปเผยแพร่ให้กับประเทศอื่นๆนะครับเป็นความร่วมมือของกลุ่มประเทศที่ อยู่ในระดับ middle income country หรือว่าเป็นประเทศที่ กำลังพัฒนาอะไรเงี้ยครับในการที่ จะแชร์ความรู้ประสบการณ์กัน เพราะว่าเราจะมีcontext หรือว่าบริบทของสังคม แล้วก็เศรษฐกิจที่คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะ ถ่ายทอดประสบการณ์ หรือว่าแชร์ความรู้องค์ความรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยจะเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ รัฐบาลไทย เมื่อก่อนประเทศไทยเราก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับประเทศกำลังพัฒนานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นระดับที่อยู่ในประเทศที่ middle income หรือว่าประเทศระดับรายได้ปานกลางระระดับสูงนะฮะ เมื่อก่อนเราได้รับเงิน บริจาคหรือว่าเงิน สนับสนุนจากต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างองค์การระหว่างประเทศ แต่ว่าเนื่องด้วยประเทศไทยมีสภาพเศรษฐกิจดีขึ้นก็เลยเริ่มที่จะให้ความช่วยเหลือกับประเทศอื่นๆนะครับ โดยความร่วมมือใต้ๆเนี่ยเป็นโครงการแรก ๆ ที่ประเทศไทยทำนะครับ และทีนี้องค์กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNFPA ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับนโยบายประชากรนะครับ แล้วก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมี องค์ความรู้ที่น่าสนใจ แล้วก็ที่เหมือนว่าเป็น ผู้นำในภูมิภาคเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันการตายของมารดานะครับ ซึ่งระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยดีมาก แล้วก็มีระบบการอบรมครู พยาบาล คุณหมอ หรือว่าอบรม ครูผดุงครรภ์ที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราได้ identify ว่า ความแข็งแกร่งของประเทศไทยคือเรื่องนี้ แล้วก็มีdemand มาจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ ให้ทำการอบรมนะครับ ซึ่งก็มี ผู้เข้าร่วมจากประเทศต่างๆ มาในเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ลาวพม่าภูฏานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากการอบรมครั้งแรกก็มีการ follow up เพื่อที่จะไป ทำโครงการโดยมีdemand มาจากต่างประเทศของเขานะครับ ก็คือเป็นโครงการที่เป็น demand driven นะครับ แล้วก็โดยใช้มาตรฐานของ W WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับ ในการใช้ แบบเรียนหรือว่าหลักสูตรการอบรมที่ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ย ได้เรียนรู้ในหลักสูตรระดับมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็ สร้างเป็น partnership นะครับ คือจะไม่ใช่เป็นโครงการที่ทำเหมือนเป็น activity นะครับ แต่ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างระหว่างรัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างความศักยภาพของ หน่วยงานหรือว่าองค์ องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอัตราการตายของแม่เนี่ยครับในประเทศเลยก็คือเหมือน มี ความมั่นใจว่าหลักสูตรเหล่านี้หรือว่าข้อมูลหรือว่าการสนับสนุนช่วยเหลือของสหประชาชาติกับรัฐบาลไทยเนี่ยมีมาตรฐาน แล้วก็เป็นสิ่งที่ประเทศ ปลายทางเขาต้องการ แล้วก็ร่วมมือกันในระดับในในระดับภาครัฐเลยครับ ก็คือเหมือนเป็น real partnership นะครับ แล้วทีนี้ฮะเราใช้ เอส อาร์ ไอ มามาเป็น framework ในการวิเคราะห์ แล้วมันต่างกับปกติยังไงเมื่อก่อนหน้านี้ก็ผมบอกแล้วเนาะว่ามันเราจะดูเรื่องความเกี่ยวข้องหรือว่า effectiveness หรือ efficiency ของโครงการ แต่ว่าเมื่อใช้ เอส อาร์ ไอ มาจับเนี่ยเราสามารถที่จะ แปลผล outcome เหล่านั้นเนี่ยให้มาเป็น financial terms ได้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าการลงทุนต่อหน่วยเนี่ยผลตอบแทนทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการใช้การวิเคราะห์ของ เอส อาร์ ไอ มาจับนะครับ ก็คือ เอส อาร์ ไอ เนี่ยทำให้โครงการนี้สามารถชี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมถึง set priority เป็นเรื่องเหล่านี้ได้ สามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่า มีใครเกี่ยวข้องบ้าง มี stakeholder ที่เกี่ยวข้องมีใครบ้าง ตั้งแต่ระดับ beneficiary ตั้งแต่ระดับ donor ทุกทุกทุกด้านนะครับ แล้วก็ ดูทุกรอบด้านนะครับ ตั้งแต่ระดับโปรเจกต์ระดับโปรแกรม แล้วก็ระดับ policy ครับ ก็คือความร่วมมือใต้ๆแล้วไตรภาคีเนี่ยมันเป็นความร่วมมือระหว่างระดับตั้งแต่ระดับ policy แล้วก็ระดับโปรแกรม แล้วก็ระดับ activity ใช่ไหมครับแล้วซึ่ง เอส อาร์ โอ ไอ สามารถเข้าไปจับประเมินได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เราดู ทั้ง positive และ negative impact ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่อง เรา ทำแล้วเราจะดูว่าการลงทุนเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหน แล้วก็สามารถวางเป็น recommendation ได้ว่าประเทศหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้อง stakeholder ต่างๆเนี่ยจะสามารถวาง priority ของเขาได้ยังไงนะฮะก็อันนี้ก็เป็นดูว่าวาง scope ของงานนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่มีเกี่ยวกับ context แล้วก็วางแผนในการประเมินนะครับ แล้วก็ดูว่าระหว่างขั้นตอนการดำเนินงานมีอะไรบ้าง แล้วก็ ใช้ เขาเรียกว่า theory of change นะครับมาจับ ก็ ปกติเนี่ยฮะทางการประเมินผลในในใน เชิงที่ไม่ใช่ เอส อาร์ โอ ไอ ครับก็จะดูเกี่ยวกับเรื่อง efficiency หรือ effectiveness ของโครงการที่เราจัดนะครับ แต่ว่าของ เอส อาร์ โอ ไอ เนี่ยสามารถเห็น cost effectiveness ได้ทั้งหมดตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ input activity output outcome แล้วก็ impact ของโครงการทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ใช้ principle ของ เอส อาร์ โอ ไอ ทั้ง เจ็ด ข้อนะครับ มาใช้ในการเป็น framework ในการดูรายละเอียดต่างๆของความร่วมมือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับ เริ่มตั้งแต่มี scope ก็เก็บข้อมูล การเก็บข้อมูลนี้ก็ทำทั้ง survey มี Key Information Interview แล้วก็มีการสัมภาษณ์ระดับนโยบายของทั้ง ประเทศภาคีแล้วก็ประเทศไทยนะครับ ก็มีการ ติดเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ ไปสัมภาษณ์ว่า คนที่เขามาได้รับการอบรมที่ประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นครูผดุงครรภ์ใช่ไหมแล้วเขาไปสอนนักเรียน แล้วนักเรียนได้รับผล ดียังไง หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นกับชีวิตเขาก่อน ที่เขาจะมาได้รับความรู้หรือว่าได้รับ training จากประเทศไทยอะไรเงี้ยก็คือประเมินตั้งแต่ ก่อนและหลังก็คือเราใช้การศึกษาทั้ง เอกสารที่มันมีแล้วก็ไปดูที่จริง แล้วก็สอบถาม คนที่ได้รับผลกระทบจริง ๆ ด้วยครับ แล้วก็ใช้ข้อข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ทั้งต้นทุนแล้วก็ เอาคำที่ได้รับจาก stakeholder จริง ๆ มามาร้อยร้อยเรียงเป็นเรื่องราวนะครับ อยู่ในโมเดลแล้วก็ทำการ calculate นะครับ แล้วก็สามารถรีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือใต้ๆแล้วก็ไตรภาคีในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ดูความ เปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้นทุนที่แต่ละ stakeholder เขาลงทุนนะครับ ก็ทำให้เกิดใส่ข้อมูลทุกอย่างใน Impact Map อะครับ ก็คือทำตามกระบวนการของ S R O I เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นคือ involving stakeholder นะครับ อันนี้ก็คือเป็น principle ที่สำคัญที่สุดของ S R O I นะครับ ก็คือมีการ survey แล้วก็สัมภาษณ์ key information key informants ทุกคนนะครับ แล้วก็มีใช้ project evaluation report แล้วก็มีใช้ reference on financial proxy ด้วยครับ ก็ใช้ theory of change เนาะเราก็ดู input เราก็คำถามหรือว่าสิ่งที่เราดูอะครับ ก็ดูว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในองค์กรของเขา แล้วก็ในประเทศของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยครับ ก็ดูว่า stakeholder ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น mapping outcome นะครับ แล้วก็ผลที่ได้ก็คือเพราะเพราะว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเขาเพิ่มความมั่นใจในวิชาชีพเป็นวิชาชีพครูสอนผดุงครรภ์นะครับ แล้วก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเขาเพิ่มความสามารถในการที่จะให้ทำประโยชน์ให้กับองค์กรเขานะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์คิดว่าตัวเองเนี่ยมีมีความสามารถในการทำได้ที่จะได้งานหรือว่าทำงานได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเขาสามารถมีความมั่นใจในการทำประโยชน์ให้สังคมที่เขาอยู่นะฮะ ก็อันนี้คือเป็นการลงทุนนะครับ ก็คือการลงทุน สาม ปีก็มีการประเมินแล้วก็เพิ่มการลงทุนเรื่อยๆ เพราะว่าทำด้วย demand driven แล้วก็ดูผลประเมิน แล้วก็พบว่าได้รับผลตอบรับที่ดีก็มีการเพิ่มการลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง investment ก็ประมาณที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เค ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ แล้วก็ total return ก็ได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสน K หนึ่งล้านแปดแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็คือดูว่าลง invest less แล้วก็ impact more นะครับ ก็คือเพราะว่าการลงทุนทุกหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยครับก็โครงการนี้ให้ผลตอบแทนที่ประมาณ สี่ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นผลสรุปของการศึกษาเนี่ยครับว่าการใช้ความ initiative การลงทุนการความร่วมมือแบบ South South แล้วก็ Trilateral Cooperation เนี่ยคือให้ผลตอบแทนนะครับเหมาะสมที่จะลงทุน แล้วก็การใช้ S R O I เป็น framework เนี่ยสามารถช่วยโครงการนี้พัฒนาหรือว่ามี recommendation สำหรับแผนการวางแผนในอนาคตได้ แล้วก็ทำให้โครงการนี้ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิต แล้วก็คุณทักษะของผู้เข้าร่วมเนี่ยดีขึ้นจริงจากการที่เขา reflect ขึ้นออกมานะครับ แล้วก็การใช้ ก็คือ โครงการนี้สามารถใช้เงินลงทุนหรือว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆครับเพราะว่าลงทุนหนึ่งแล้วได้ผลตอบแทนที่สี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็คืออนาคตก็คือถ้าองค์ โครงการสามารถใช้ เอส อาร์ โอ ไอ ในการวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นในการที่คิดว่า forecast outcome หรือว่า output ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็อาจจะทำให้โครงการนี้มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นหรือว่าเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ได้อะไรเงี้ยหรือว่าองค์กรสามารถใช้ forecast model ในการที่จะเลือกระหว่างการลงทุนด้านนี้หรือว่าด้านอื่นได้ครับเพราะว่าเครื่องมือนี้สามารถ ให้ policy makers ตัดสินใจได้ครับว่าอันไหนเหมาะสมหรือว่า ตรงกับ priority ของของประเทศหรือว่าของผู้รับได้มากกว่ากันอะไรเงี้ยครับ นะครับก็ใครถ้าสนใจศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็มี report นี้ครับจะอ่านได้ได้ได้เพิ่มมากขึ้นนะเพราะเวลามีจำกัดมันหมดเวลาแล้วก็เนี่ยนะครับก็เหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจมารับที่ผมได้นะครับ โอเคครับ
ค่ะขอขอบ